คลิปนี้แม่ออนจะพาเพื่อนๆมาต่อ ต่อเข้าซองห้ากลีบนะคะเพื่อนๆ ต่อเข้าซองที่ห้าจุด หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ ต่อเข้าที่ห้าจุดค่ะ เราก็จะทำสำเร็จแล้วที่หนึ่งจุดนะคะเพื่อนๆ ทำสำเร็จที่หนึ่งจุดนะคะ แล้วหลังจากนั้นจุดที่สองนะคะ หรือว่ากลีบที่สองเราก็ทำมาครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ขึ้นโซ่ไปที่หนึ่งโซ่ นะคะ เราก็จะมาต่อนะคะ แขนนะคะ ตรงนี้จะเป็นแขนเสื้อแม่ออน อ่ะจับก่อน เอาน้องนางมานะคะ มุมนี้ ก็ต่อเหมือนกันทุกครั้งนะคะเพื่อนๆ แต่รอบนี้เราจะต่อที่ห้ามุมค่ะ แม่ออนมองไม่เห็น นี่ค่ะเพื่อนๆ อ่าเราก็มาเริ่มจุดนี้เลยค่ะ ต่อที่ห้าจุดนะคะ เข้าซอง ดอกสุดท้ายของแถวนะคะ ทุกครั้งไปเลยนะคะ จะทำแบบนี้ นี่ค่ะ ดอกเราจะเริ่มที่สำเร็จที่หนึ่งกลีบนะคะ กลีบที่สองนะคะ เริ่มต่อในจุดที่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มมา ห่วงนี้นะคะ ลงหนึ่งหลักค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง ไปเลยค่ะ จุดนี้ค่ะ กลีบที่สองค่ะ นี่เลยค่ะ กลีบที่สองหรือว่าจุดที่สองเราจะต่อที่ห้าจุดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็โซ่หนึ่งไปเลยค่ะ เข้าจุดร่วม เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งมาเลยค่ะ มาลงหลักให้เต็มค่ะ นี่ค่ะ เราก็ต่อได้สองจุดแล้วนะคะ หนึ่ง สอง ทีนี้ก็ พันหัวเข็ม อีกหนึ่งห่วงตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ไปเลยค่ะ เราก็ต้องไปเกี่ยวเอาตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็โซ่หนึ่งพลิกกลับมาค่ะ พันหัวเข็มมาอีก ห่วงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง ไปค่ะ จุดที่สาม ล้วงเลยก็ได้นะคะ จะง่ายดี นะคะ แล้วก็ล็อกให้แน่นนิดนึง แล้วก็โซ่หนึ่งกลับมา เราก็มาใส่หลักให้เต็มอีกห้าหลักค่ะ เราได้จุดที่สามแล้วนะคะ สามหลัก สี่หลัก ห้าหลักค่ะ พันหัวเข็มมา ห่วงถัดไปเลย หนึ่งหลัก โซ่หนึ่ง ไปเลยค่ะ แล้วก็ไปเกี่ยวเช่นเคย แล้วก็โซ่กลับมา ตัวนี้ในกลีบที่สี่ค่ะ เพื่อนๆ กลีบที่สี่ เราจะต่อเข้าซอง <laughs> ดอกปิด ปิดงานทุกแถวนะคะ จะทำอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ ปิดงานทุกแถวเลย ดอกสุดท้ายของแต่ละแถวนะคะ ต่อที่กลีบที่ห้าค่ะ กลีบที่ห้านี่กลีบสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ากลีบที่หกเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะต่อที่ห้ากลีบค่ะ ห้าจุด นี่ค่ะ เมื่อเราได้ห้าแล้วเราพันหัวเข็มมา ห่วงสุดท้ายลงหนึ่งหลัก ตรงนี้โซ่สองนะคะ เพราะเราจะปิดงานปิดดอกตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็จิ้ม เลื่อนผ่าน แม่ออนจะล็อกอีกทีหนึ่งนะคะ จิ้ม เลื่อนผ่านล็อกอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ เราก็จะต่อเข้ามุม นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกที่เราต่อเมื่อตะกี้นี้ นี่ค่ะ เราก็จะต่อกันอย่างนี้ เวลาเราปิด ปิดแต่ละแถวมันก็จะต่อที่ห้ามุมนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ